ใครที่สิ้นหวังหมดกำลังใจ หมดแรงที่จะไปต่อ วันนี้มาฟังวันนี้ไม่ใช่เรื่องหรือว่าเหตุบังเอิญใดๆทั้งสิ้น เพราะครูเป็นคนหนึ่งคนที่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แล้ววันนี้เราจะทำยังไงล่ะกับการสิ้นหวัง การหมดกำลังใจ การไม่มีแรงที่จะไปต่อ ทำอย่างไรดี วันนี้ สิ่งที่ครูจะมาบอกนะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ครูเคยเป็นมาก่อน ก็คือการสิ้นหวัง การหมดกำลังใจ การท้อแท้ การไม่อยากไปต่อ วันนี้ไม่อยากจะทำอะไรทั้งสิ้น ชีวิตมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมดแรง หมดกำลังใจ ไปต่อไม่ไหว จนสุดท้ายไม่อยากที่จะทำอะไรเลย ใครเคยเป็นอารมณ์แบบนี้บ้าง สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราได้รับรู้ สิ่งที่เราได้เป็น มันเกิด มันเกิดจากสิ่งที่เราได้รับ รับสิ่งนี้มา ก็คือพลังงานด้านลบ สิ่งที่เรารับมารอบตัว ต้องเข้าใจก่อนว่า การที่เราจะเป็นคนที่หมดหวังสิ้นหวังท้อแท้ใจเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่อยู่ๆก็เป็น รู้ไหมว่าจริงๆแล้วว่าจิตของเราจิตเดิมแท้ที่เรามาเกิดเนี่ย เราเป็นคนที่สมบูรณ์มาก่อน เป็นคนที่จิตใจที่มีกำลังใจ จิตใจที่มีความสุขปิติยินดี อารมณ์ดีๆ เป็นคนที่มั่งคั่งมาก่อน แต่วันที่เราหมดแรงหมดกำลังใจในการไปต่อมันเกิดจากการที่เราถูกหล่อหลอมด้วยสังคมคนรอบข้าง ทำให้เราไปต่อไม่ได้ สิ่งที่เราเป็นคือจริงๆเรามาแบบคนที่สมบูรณ์แบบมาก่อนนะ แต่วันนี้ ที่เราเป็นวันนี้ เราหมดแรงหมดกำลังใจก็คือเราได้รับพลังงานที่คนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงาน หล่อหลอมให้เราเป็นแบบนั้น ใส่พลังงานให้เราเป็นแบบนั้น พูดจาลบๆกับเรา และเราก็รับมา ดูถูกเรา และเราก็รับมา หรือสิ่งที่เขา เอ่อใส่ให้เรามา ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้าน การที่เราฟีดดูโทรศัพท์มือถือแล้วเจอข่าวลบๆ เราก็รับมา เมื่อเรารับมาทุกอย่างมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทุกอย่างมันสะสมให้เราถูกกดทับด้วยพลังงานลบๆ จนเราหมดแรงหมดกำลังไปต่อไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้ทุกคนเข้าใจคือ วันนี้เราเลือกที่จะรับได้ เราไม่จำเป็นต้องรับความทุกข์มาอย่างเดียว ใช่ไหมคะ วันนี้คนเราโดยปกติอะค่ะ มักจะมักจะทุกข์ไปก่อน เราอะ มันมีมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ครูไปโพสต์ในแพลตฟอร์มสีฟ้า ครูโพสต์เนี่ยครูบอกว่าที่ใดมีความสุขจงเอาตัวเราไปอยู่ที่นั่น ครูโพสต์แบบนี้ เราก็จะมีคอมเมนต์หนึ่งพิมพ์มาบอกว่า ก็อยากไปอยู่ครับครูแต่มันไปไม่ได้เพราะหนี้ยังเต็มอยู่เลย เขาบอก คือต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นี้นะคะที่พิมพ์มามามาเป็นคอมเมนต์ที่วันนี้สิ่งที่ที่ครูอยากจะบอกค่ะ เราไม่ได้ไปไม่ได้นะทุกคนแต่เรากำลังไม่ไปต่างหาก สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ อยู่ที่เราเลือกและตัดสินใจว่าเราจะเอาอย่างไรกับ วันนี้ ครูกำลังจะบอกให้ทุกคนเป็นความสุขเราเคยเห็นใครหลายคนมาแบ่งปันเนาะเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่โอเคเขาบอกว่าจงหาข้อดีกับทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงไหม เขาก็พูดอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินมาตลอดใช่หรือไม่เราได้ยินคนพูดมาตลอดเลยว่า หาข้อดีจากทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสิ เรา ได้ยิน วันนี้ เราได้เกิดผลลัพธ์จากประโยคนี้แล้วหรือยังหรือเราแค่ได้ยินก็ได้ยินไปงั้นๆทุกอย่างที่เราเรียนรู้มาถ้าเราได้ยินได้รู้แต่ไม่ได้เอาความรู้มาทำให้เกิดประโยชน์ก็จะเป็นความรู้ที่รู้อยู่อย่างนั้นบางทีเรียนแล้วไม่เอามาทำไม่เอามาใช้ประโยชน์ก็เท่ากับเราไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ เรารู้ว่าหาข้อดีทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ แต่เวลามี มีเรื่องราวที่ทำให้เราทุกข์ใจอ่ะเราได้หาข้อดีจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่หาเราไม่ได้ทำมันก็เป็นปกติที่ชีวิตเราก็จะเป็นแบบเนี้ยอยู่ตลอด รู้ไหมคะว่าทำไมคนเราถึงไม่หาทำไมคนเราถึงไม่ออกมาจากความสุขเพราะคนเราเคยชินค่ะทุกคนเป็นแบบนี้อยู่ไหมคนเราเคยชินกับสภาวะที่มันเกิดขึ้นเหมือนวันนี้เรามีหนี้อยู่ สิ่งที่เราควรจะต้องเป็นก็คือต้องทุกข์ เราไม่สามารถที่จะมีความสุขได้หรอกคนมันเป็นหนี้การคู่ควรกับการเป็นหนี้ก็คือต้องทุกข์ คนส่วนมากเป็นแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้แหละเพราะเหตุการณ์ชีวิตมันเป็นแบบนี้ ต้องทุกข์เพื่อให้คู่ควรกับการเป็นหนี้ วันนี้จะมีความสุขไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องผิดปกติเพราะว่าทุกข์อยู่จะให้ไปมีความสุขบ้าหรือเปล่าจริงไหมคะคนเรา อาจจะคิดแบบนี้อยู่มันเลยทำให้เราไม่เคยคิดที่จะออกมาจากความทุกข์เลย ใช่ไหมเอ่ย จริงๆแล้วนะเราเลือกที่เราจะออกมาได้สมมุติว่าเอาง่ายๆเลยการที่เราหมดแรงหมดกำลังใจหมดแรงไปต่อมันเกิดจากการที่เรารับสิ่งรอบตัวมาจนทำให้เราลืมว่าเราก็เคยเป็นความสุขมาตั้งแต่เรามาเกิดบนโลกใบนี้สิ่งที่เรามาเกิดบนโลกใบนี้คือเรามีแค่หน้าที่หนึ่งที่เราจะมาทำภารกิจของตัวเองให้ประสบความสำเร็จหน้าที่คือจะมาสร้างอะไรบนโลกใบนี้ที่ทำให้เรามีความสุขหรือภารกิจอะไรที่เราทำให้กับโลกใบนี้ให้โลกใบนี้ได้จารึกจดจำเขาเรียกว่าความดีที่ประทับให้กับโลกใบนี้ แต่เราลืมไงเราก็เลยลืมว่าเฮ้ยฉันจะต้องมาทำภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่นาวันนี้ทำไมเรามัวแต่เอาตัวเราหลงไปกับมายาที่ใครพูดอะไรให้เราทุกข์ใจก็เก็บมาคิดคนนี้ดูถูกเราก็เก็บมาคิดคนนี้พูดกับเราก็เก็บมาคิดคนนี้ตำหนิเราก็เก็บมาคิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราจะมีผลก่อต่อต่อเราก็ต่อเมื่อเราเก็บทุกเรื่องราวมาคิด เมื่อเราเก็บทุกเรื่องราวมาคิดแล้วเรื่องนั้นมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันทำให้เราหมดแรงและหมดพลังจากที่เคยมีแรงมีพลังเมื่อถูกคำพูดใดทับถมมาเรื่อยๆข่าวที่เราดูทำให้เราเครียดก็ทับถมมาเรื่อยๆหรือสภาวะแวดล้อมของที่ทำงานทำให้เราไม่สบายใจก็ทับมาเรื่อยๆอาการป่วยของพ่อกับแม่หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราเจ็บปวดหัวใจก็เป็นมาเรื่อยๆทับถมทับถมจนทำให้เราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาไปต่อได้ จริงไหมคะเมื่อเราถูกทับถมแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ตัดสินใจที่เราจะลุกขึ้นมา เราก็จะถูกทับถมอยู่อย่างนี้เมื่อวันนี้เราถูกพลังงานต่างๆคนนินทาคนว่าร้ายนินทาเพื่อนเหตุการณ์รอบข้างไม่โอเคขับรถไปเจอแต่เหตุการณ์ที่รถติดก็หงุดหงิด มันทับถมทับถมจนตัวเราเนี่ยต่ำเราลงอย่างเงี้ยสุดท้ายเราไม่ตัดสินใจที่จะออกมาเราจะถูกอย่างเงี้ยกดไปเรื่อยๆเมื่อกดไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรา จะเป็นก็คือว่าไม่อยากที่จะทำอะไรเลย ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยแล้วชีวิตก็คือจมอยู่กับสิ่งนี้ชีวิตก็เหมือนกับแบบว่า หมดหวังอ่ะคือเหมือนว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นแรงใจให้เราลุกขึ้นมาสู้ได้อ่ะ อาจจะคิดว่าเวรกรรมทำให้เราไปต่อไม่ได้ เวรกรรมทำให้เราไปต่อไม่ได้จนทำให้เราไม่คิดที่จะตัดสินใจออกมามีความสุขจิตเนี่ย ทำงานตามคำสั่งของเรา ในขณะที่เราเป็นทุกข์จิตเราก็ทุกข์ด้วยตัวเราคือหัวใจคือใจเราค่ะจิตก๊อปปี้ใจเราใจเราคิดอย่างไงจิตก็เป็นแบบนั้น จิตเรามีหน้าที่ดึงดูดสิ่งที่ใจคิดวันนี้ใจเราคิดอะไรคะใจเราคิดอะไรจิตก็ก๊อปปี้เอามาให้เราใจเราทุกข์จิตก็ก๊อปปี้ก็ทุกข์ด้วยดึงดูดความทุกข์มาให้กับเราวันนี้ถ้าจิตเรามีความสุข จิตเอ่อถ้าใจเรามีความสุขจิตก็สุขด้วยเพราะฉะนั้นคนเรามีหัวใจใจเราต้องเป็นหน้าที่ควบคุมจิตตัวเองวันนี้ใจเราทำอะไรอยู่คะใจเรามัวแต่คิดถึงเรื่องราวที่ไม่ทำให้เรา มีความสุขเลยใจเราไปคิดแต่อะไรที่เราไม่ได้อยากได้นะแต่ทำไมใจเราถึงไปคิด เกิดจากเราไม่ตัดสินใจที่จะออกจากห้วงความคิดนั้น จริงหรือเปล่าที่เราออกไม่ได้ลองย้อนกลับไปถามตัวเราดูว่าเราออกไม่ได้จริงๆหรอหรือเรายังไม่คิดที่จะออกวันนี้ครูจะบอกวิธีการที่ทำให้เราออกจากความทุกข์ได้แบบง่ายๆวิธีการนะคะสมมุติว่าวันนี้อะ ออกไม่ได้จริงครูเอาแค่ว่ามีความสุขวันนี้ ไม่ต้องคิดไปว่าเราจะต้องมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะแค่คิดว่าแค่มีความสุขให้ได้เช้าเนี้ยได้ไหม ได้ไหมตัดสินใจที่จะมีความสุขแค่ชั่วโมงเช้าเนี้ยได้หรือเปล่า คือวันนี้ทั้งวันน่ะถ้าเรามีความสุขได้อะมันจะทำให้เราสามารถดึงดูดเรื่องราวที่เราอะต้องการได้เมื่อใจเรามีความสุขความสำเร็จก็ง่าย แต่วันนี้เราเป็นความสุขไม่ได้จริงไหมคะเราเป็นความสุขไม่ได้เราเลิกโกรธไม่ได้เราเลิกเกลียดไม่ได้เราเลิกอิจฉาไม่ได้เราเลิกริษยาไม่ได้เราเลิกอะไรต่างๆนานาไม่ได้เลย ทำไมเราถึงเลิกไม่ได้หนึ่งเราไม่คิดที่จะเลิก เพราะครูเคยเป็นคนนั้นมาก่อนครูไม่ได้คิดที่จะเอาตัวเองขึ้นมาไงคิดอย่างไรและทำอย่างไรฟังนะคะ เวลาเราเจอเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะ ให้เรา เอาตัวเองออกมา สมมติวันนี้เราเครียดอยู่เรานั่งเครียดอยู่กับเก้าอี้ของเราเนี่ยเรานั่งเครียดอยู่เรานั่งเรานั่งเครียดอยู่สมมตินะคะใจเรามันเครียด ใจเรามันเครียด สิ่งที่เราจะเอาตัวเอาออกมาคือก็ลุกขึ้นสิทุกคนในเมื่อพลังงานตอนที่เรานั่งเนี่ยมันเป็นพลังงานเป็นกลุ่มก้อนนะทุกคน กลุ่มก้อนที่เรานั่งเนี่ยคือพลังงานแห่งความเครียดถ้าเราคิดที่เราจะออกมาคือก็แค่เราลุกขึ้นค่ะเราลุกขึ้นมาไปอยู่กลุ่มก้อนพลังงานใหม่ที่เราบอกว่าเราออกไม่ได้เนี่ย เราไม่ได้คิดที่จะออกมาต่างหากแค่เราคิดที่เราจะออกมาแค่เราลุกขึ้นเราก็ได้ออกมาแล้วค่ะเมื่อเราออกมาทุกคนเชื่อไหมอากัปกิริยาที่เราลุกขึ้นมันทำให้เราเปลี่ยนความคิดโดยหนึ่งวินาทีที่เราลุกขึ้นมาช่วงหนึ่งวินาทีนั้นเราจะไม่ได้เครียดหรอกทุกคนจริงไหมเพราะเราขยับตัวเราขยับตัว เมื่อเราขยับตัว สภาวะที่กำลังเครียดอยู่มันจะหายไปแวบหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ก้าวออกมาได้แล้วนะจริงไหมคะ วันนี้ที่เราบอกว่า หาข้อดีจากทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรากำลังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติใครๆก็พูดกันจริงๆแล้วว่าใครๆก็พูดกันแต่เราอะเมื่อฟังมาทุกครั้งอะเราได้เอามาทำหรือเปล่า จริงไหมคะเราได้เอามาทำหรือเปล่าแค่เราเอามาทำอะเราก็เกิดผลลัพธ์แล้วทุกคนสมมุติว่าบางคนบอกว่าก็อยากจะมีข้อหาข้อดีเหมือนกันแต่มันหาไม่ได้วันนี้อยู่กับคนคิดลบทั้งวันเลยอะ ถ้าวันนี้เราไปทำงานแล้วเราเจอคนคิดลบเราหาข้อดีจากเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะสมมติเพื่อนเพื่อนเรามาเลย การที่เราหาข้อดีสมมติเราไปทำงานแล้วเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีแต่คนคิดลบมาถึงก็ตะตวาดใส่เราโวยวายแม่งรถติดว่าอารมณ์เสียเราก็ไม่ชอบเหตุการณ์เนี่ย ถ้าบางคนอาจจะคิดว่า อยู่กับคนคิดลบยังไงก็ออกไม่ได้ ยังไม่ฝึกละกันจิตแต่วันนี้ เขาเนี่ยเราเขาเรียกว่าอะไรเขามาทำให้เราเห็นเขาเป็นอารมณ์ลบๆมาหาข้อดีจากทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหาได้ยังไงคะยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเราเนี่ยไปทำงานทุกวันเขาก็บ่นทุกวันเลยรถติดโวยวายบางทีก็มาอารมณ์เสียใส่เราบางทีก็มาว่าเรา เวลาเพื่อนเรามาหงุดหงิดใส่เราเราก็ ข้อดีคืออะไรรู้ไหม อ๋อเพื่อนบอกว่าเพื่อนขับรถมาแล้วรถติดใจความคือเพื่อนบอกว่ารถติด โอเคเวลานี้รถติดเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินทางเราจะเลือกไม่เดินทางเวลานี้ดีเหมือนกันขอบคุณนะที่มาบอกข้อดีจากทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหนึ่งเขาอารมณ์เสียใช่ไหมคะ อารมณ์เสียแบบเนี้ย ไม่โอเคเลยว่ะขนาดตัวเราเรายังไม่ชอบเลยเพื่อนขอบคุณมากๆเลยนะพูดในใจนะทุกคนอย่าไปบอกเขา <laughs> พูดในใจนะขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นต้นแบบแห่งการอารมณ์เสียให้กับฉันได้เห็นว่าถ้าการอารมณ์เสียแบบนี้จะมีคนไม่ชอบเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ทำแบบนี้กับใครการที่เธอมาอารมณ์เสียให้กับฉันเป็นต้นแบบแห่งการ ให้ฉันเห็นว่าไม่ดีเลยว่ะไม่โอเคเลยว่ะกับการเป็นแบบเนี้ยโอเคฉันไม่ทำเรื่องนี้กับใครขอบคุณเขาไปเลยเพราะฉะนั้นข้อดีจากเนี้ยมันเกิดขึ้นจากนั้นให้เราเฮ้ยวันนี้เรามีความสุขแค่ช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงอะพอครึ่งชั่วโมงนี้เรามีความสุขได้นับต่อไปอีกเฮ้ยรักษารักษาต่อไปเรื่อยๆรักษาทีละชั่วโมงทีละชั่วโมงทีละชั่วโมงสุดท้ายถ้าเราหมั่นฝึกฝนนะคะเราจะมีความสุขได้ทุกๆชั่วโมงจนครบๆจนครบๆจนหนึ่งวันเราก็มีความสุขได้เมื่อพลังงานเราเป็นแบบสูงๆพลังงานความสุขความสำเร็จบ้านรถที่ดินอะไรต่างๆเป็นพลังงานเดียวกันเราจะดึงดูดได้โดยอัตโนมัติอยู่ๆก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้เราได้รถคันใหม่ได้เงินทองมากมายอยู่ๆก็มีคนโทรมาสั่งออเดอร์สินค้าของเราอยู่ๆก็ทำให้เราได้รับเงินจากลูกหนี้คืนเพราะพลังงานเราดึงดูดเหตุการณ์ที่เข้ามาหาเราเราไม่รู้หรอกนะอะไรจะดึงดูดมาหาหาเราแต่ถ้าเราเป็นคนที่คิดบวกเหตุการณ์ดีจะเข้ามาแต่ถ้าเราเป็นคนที่คิดลบเหตุการณ์ไม่ดีจะเข้ามาเมื่อเราคิดได้แบบนี้อะไรที่มันไม่โอเคเราจะแบบ ตัดออกไปเรื่อยๆตัดออกไปจากชีวิตเราเรื่อยๆสิ่งนี้ที่คุยจะบอกคือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้แต่เรายังไม่ได้ทำต่างหาก มันที่จะดึงตัวเองขึ้นมา วิธีการที่คุณจะบอกคือวันนี้ถ้าเรารู้ตัวนะคะรู้ตัวว่าเรากำลังไม่สบายใจอยู่ให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนทิศทางของตัวเองใหม่เดินไปหาอะไรที่มันสบายสบายใจทำหาอะไรทำที่เราสบายใจเดินลุกไปดูอากาศสูดอากาศที่บริสุทธิ์เดินออกไปสมมติที่ทำงานเราแบบคือ ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ ก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้ ไปเอาน้ำแปะแปะหน้าสักหน่อย โชคดีจังเลย ครูจะบอกเคล็ดลับให้ครูจะเป็นคนที่พูดคำว่าโชคดี เยอะมากๆ ตอนที่ครูทำงานอยู่แล้วมันเครียดอะเวลาครูโดนตำหนินะคะ เวลามีเจ้านายตำหนิ เวลาทำงานผิดพลาด ครูจะบอกโชคดีจังเลยวันเนี้ยโคตรโชคดีเลย คือคือแทนที่จะบอกว่าแม่งทำไมซวยจังวะ จะเปลี่ยนคำว่าแบบอะไรลบๆครูจะไม่พูดเลยอ่ะเพราะครูรู้เคล็ดลับของคำเออความลับของคำพูดอ่ะ พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราอ่ะ แม้ว่าเราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่เราได้พูดมันไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะพูดโชคดีตลอดเลยทุกคน แล้วความโชคดีก็เกิดขึ้นจริง ๆ เมื่อเราพูดมากขึ้นมากขึ้นความถี่มันลงตัว สุดท้ายพลังงานก่อตัวจับกลุ่มกันดึงดูดสิ่งดีเข้ามาหาเรา คุณสไปซ์สวัสดีค่ะ ครูวันนี้ผมโชคดีจังฝนตกไปทำงานไม่ได้ นั่นไง โชคดีจังเลย ใช่เลย ทุกคนเหตุการณ์โควิดเข้ามาทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้ายจริงปะทำไมถึงแบบโอ้ยมีโรคอะไรมาต่างๆนานาทำไมเนี่ยทำไปใช้ชีวิตก็ยาก จริงปะคะ บางคนเป็นโควิดกลับคิดว่าโอ้โหแม่งโชคร้ายจริงเลย ข้อดีมันก็มีอยู่นะ ถ้าไม่เป็นโควิดจะได้พักสิบสี่วันไหมคะ วันนี้พักร้อนยังไม่ถึงเลยจริงปะ เฮ้ยวันนี้นะ การทำงานปกติเราจะได้พักไหมทุกคนแค่วันเดียวก็ยากแล้วอะวันนี้เป็นโควิดโอ้โหได้พักผ่อนต้องสิบสี่วันบางคนได้เงินช่วยเหลือทำไมเราโชคดีขนาดเนี้ยจริงไหมคะทุกคน วันนี้หาข้อดีแล้วหรือยังอะกับการที่เราเป็นกับการที่เราดำเนินชีวิตอยู่อะ อย่าคิดว่าเป็นหนี้แล้วต้องทุกข์ถึงจะคู่ควรกับการเป็นหนี้ไม่ใช่ ถ้าวันนี้เราเป็นหนี้แล้วเรายังจะต้องมาทุกข์อีกอะเราจะไม่สามารถหลุดจากหนี้ได้เลย เพราะสิ่งที่เราทุกข์คือการดึงดูดความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเราคิดถึงเรื่องหนี้ เรื่องหนี้จะขยาย คิดสิ่งใดสิ่งนั้นขยาย ทุกคนรู้ไหมคะว่า บนโลกใบนี้ของเราพลังงานเนี่ยพลังงานรอบตัวเราเนี่ยคือความว่างเปล่า อนุภาคที่เล็กที่เล็กที่สุดคือความว่าง โมเลกุลอะตอม นิวเคลียสหรืออะไรก็ตาม เล็กที่สุดคือความว่าง ไม่มีอะไรเลย เมื่อเราโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นจะเป็นวัตถุขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราไม่โฟกัสสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะเป็นพลังงานและเป็นโอกาสที่ล่องลอย โดยที่ไม่เป็น เอ่อ ไม่ ไม่เป็นอะไรขึ้นมา ไม่รู้ ฝึกพูดคำว่าโชคดีบ่อยๆ เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ครูเคยทะเลาะกับแฟนครู ครูเคยทะเลาะกัน แฟนครูผลักครูเต็มๆเลย <laughs> คือ คือ อันนี้เรื่องมันนานมาแล้วทุกคน แต่ครูก็ ครูก็หยุดเฉยๆอะ ครูก็แบบ คิดในใจอย่างเดียวว่าโชคดีมากๆ <laughs> ทุกคนบวกมากไหมบวกจนมองว่าเป็นเรื่องที่แบบคนหมั่นไส้ได้นะทุกคนเวลารู้บวกมากๆบวกมากๆไม่ต้องไปบอกใครก็ได้ทุกคนเพราะการการที่เราบวกมากๆแล้วคนอาจจะมองว่าโลกสวย ไปโลกสวยคนเดียวเถอะอะไรประมาณนี้เคยเจอไหมคะบางทีเราคิดบวกเราก็ถูกมองมองแง่ลบได้นะวันนี้การคิดบวกมันเป็นเรื่องของเรานะไม่เกี่ยวกับใครวันนี้เราคิดบวกเพื่อตัวเองคิดบวกเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ใช่คิดบวกเพื่อให้ใครมาต่อว่าเราแล้วเราก็ไหลไปกับเขาแล้วก็ทุกข์ไปด้วย คิดบวกยังทุกข์อีกอ่ะ อย่าอย่าเป็นแบบนั้น วันนี้แค่ แค่เราอยู่กับทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกคนรู้ไหมว่าโชคดีนะแฟนครูไม่โดนครูต่อยคืน มันไม่มีประโยชน์กับการตีกลับไป เลยครูแค่คิดอย่างนั้นวันนี้ยิ่งทำให้พลังงานมันก่อตัว ก่อตัวก่อตัวที่มันเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องการสุดท้ายแล้วเรายอมกับการสูญเสียหรอเราถ้าเราตีกลับไปแล้วสุดท้ายมันเกิดเรื่องราวที่มันไม่โอเคอะเรายอมได้หรอถ้าเรายอมได้เราก็ใส่เต็มที่แต่ถ้าเรายอมไม่ได้เราไม่เอาพลังงานดีๆไปสูญเสียกับพลังงานลบๆหรอกครูคิดแค่นี้เราเป็นพลังงานดีถ้าเราตอบโต้ไปทีไรถ้าเราตอบโต้ไปทุกครั้งเรากำลังเอาพลังงานดีๆไปแลกกับพลังงานที่ไม่ดีอะซึ่งไม่มีคุณค่ากับเราเลยอะไม่จำเป็นครูจะคิดว่าไม่จำเป็นฉันไม่แลกกับพลังงานแบบที่เธอทำหรอกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเราเลือกสรรด้วยตัวเราเองว่าเราจะเอาอย่างไงกับชีวิตหนึ่งที่ครูบอกคือลุกมันออกมาค่ะลุกไม่ได้ก็คือบอกกับตัวเองว่า ลุกไม่ได้นะสมมติว่าเราทำงานจะให้ลุกยังไงล่ะครูลุกไม่ได้ก็เอาใจตัวเองลุกขึ้นมาใจบอกว่าตัวเองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องที่ไม่ดีไม่ใช่เรื่องของฉันเรื่องของฉันดีที่สุดเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่โอเคเรื่องของฉันดีที่สุดอย่าเอาพลังงานดีๆในตัวเราไปแลกกับพลังงานที่ไม่โอเคทุกครั้งที่เราคิดเราสูญเสียพลังงานทั้งนั้นคิดบวกก็สูญเสียพลังงานคิดลบก็สูญเสียพลังงานวันนี้ทำไมจะต้องคิดให้เราสูญเสียพลังงาน ผลลัพธ์จากการคิดบวกกับผลลัพธ์จากการคิดลบไม่เหมือนกันเราจะเลือกที่จะสูญเสียพลังงานด้านไหน ถ้าวันนี้การคิดลบคือทำให้เราสูญเสียพลังงานและผลลัพธ์คือเราไม่สบายใจ เราจะเลือกเหรอแต่ถ้าเราคิดบวกแล้วเราสูญเสียพลังงานเหมือนกันเลยอะแต่ผลลัพธ์คือเราสบายใจขึ้นเราดีขึ้นอะเราเลือกที่จะมาคิดแบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอสติปัญญาวันนี้แบ่งปันได้เยี่ยมขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณบอย ขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ดูหนังตลกบ่อยๆทุกคนเคล็ดลับเลยนะอันนี้เคล็ดลับเลยนะคะเครียดๆอยู่เปิดตลกดูเลยถ้าครูนะครูจะชอบดูรายการนักร้องข้ามกำแพงอะ เนาะครูจะชอบดูรายการนี้มากเลยมันตลกอะทุกคนเมื่อก่อนลุกไม่ได้แต่ตอนนี้ลุกได้แล้วขอบคุณสุดยอดมากเลยคุณพรเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะคุณจะชอบดูรายการตลกคือบางทีเราเครียดอยู่อะแต่เราต้องตัดสินใจอะที่เราจะไม่เครียดต่ออะ ต้องตัดสินใจอะทุกคนทุกเหตุการณ์ในเรื่องในชีวิตเราต้องตัดสินใจอยู่แล้วแต่วันนี้เราตัดสินใจที่จะจมปักอยู่กับที่เดิมหรือตัดสินใจที่จะโผล่ขึ้นเหนือน้ำให้เราได้หายใจสักทีหนึ่งที่ผ่านมาเราหายใจไม่สะดวกเลยเรามีแต่ความทุกข์ทุกข์ทุกข์อะจริงไหมคะวันนี้เราตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขในโลกเราใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่ทำให้เราได้ไปต่อแล้วแล้วมีความสุขกับชีวิตอะ วันนี้ทำไมต้องเอาใจเราไปใฝ่หาแต่เรื่องที่มันทุกข์ๆอะสุขหรือทุกข์เราเลือกได้ มันก็อยู่ว่าเราจะฝึกให้เรา สุขได้หรือเปล่าครูก็ยังการันตีว่าเราเลือกได้จริงๆนะทุกคนเพราะเพราะวันนี้คือถ้าวันนี้เราบอกว่ามันทุกข์อ่ะก็ทุกครั้งที่ทุกข์ก็ออกมาสิเมื่อเมื่อกลับไปทุกข์ใหม่ก็ออกมาเดี๋ยวพอออกมาบ่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่เข้าไปแล้วทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเครียดมากๆนะกระโดดเต้นเลยทุกคนเปิดเพลงเต้นเลยเราไม่สามารถเครียดได้ในขณะที่ร่างกายเคลื่อนไหวนะ นี่คือวิทยาศาสตร์นะทุกคนเราไม่สามารถอยู่กับสิ่งที่เรากังวลได้ตลอดเวลาในขณะที่เรากระโดดโลดเต้นนะคะในเวลาที่เรากระโดดโลดเต้นเราลืมความเครียดไปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ตั้งสติค่ะเนาะใช่เลยครับครูใช่เลยครูกมลสิทธิ์เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยทุกครูเชื่อว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายคนไม่มากกว่าน้อยคนแรกที่ได้รับคือตัวครูได้รับเป็นคนแรกทุกครั้งที่ครูออกมาพูดครูได้อะไรจากสิ่งที่ครูพูดเสมอ